เกียวดีองศาดีสปีดีสามสองหนึ่งไป โอ้ยไปแล้วพี่น้องรีบขี่ฟ้า
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เซียนตองสิพามาจุดบั้งไฟตะไลครับผม ท่อสีน้ำเงินครับผม กงสีเขียว จำนวนสามบั้งครับผมนี่ นี่ครับ สนามจุดเฮามื้อนี้ก็ เป็นฝั่งคลองเก่าครับผม ฝั่งคลองเก่า สามบั้ง
เนาะเสียนสองสิคือบ่ล่ะ
จัก
บังตะไล ท่อสีน้ำเงินเนาะโกงเขียวพี่น้อง สามบัง บังตะไลเซียนสอง สิขึ้นบ่ล่ะเซียนห่างห้างไปโดน
หากับไฟกัน จักสิคือบ่ดอกครับ เอา
บังตะไลบังแรกของเซียนสองเนาะ บังตะไลท่อสีน้ำเงินกงเขียว ก็ ขอให้ขึ้นในสวยงามเกี่ยวดีองศาดีสปีดดี สามสองหนึ่ง ไป เกี่ยวดีองศาดีสปีดดีสามสองหนึ่งไป ไปแล้วพี่น้องโอ้ยงามครับ โอ้
โอ
ยฝุ่น้
ชงเร็ว
ป๊าบพี่โต โอ้ยงามครับพี่น้อง สายเจียน
เนี่ยตกลงน้ำ
บุ้มฝุ่น โอ้ย ฝุ่นพี่น้องควนมอมอยู่ในน้ำ เห็นไหมพี่น้อง
เออ
เอาต่อไป
ถือว่าประสบผลสำเร็จครับผมขึ้นขึ้นขึ้น
บังที่สองของเซียนตองเนาะ
ที่สองของเฮาครับ เจนต้องมีคลิปสอนอยู่ด้วยครับผมเฮ็ดนำได้
เซียนตองมีคลิปสอนอยู่พี่น้อง จะขอให้ขึ้นสูงสูงเกี่ยวดีองศาดีสปีดดี ขอให้ไปได้สวยงามสามสองหนึ่งไป
โอ้ ล่มแล้วบัดนี้
เกี่ยวดีองศาดีสปีดดีสามสองหนึ่งไป โอ้ยไปแล้วพี่น้องรีบขี่ฟ้า ปูบ่มีหน่อยจุดจอดลงเลยพี่น้องเอ้ย ลงแล้วเยี่ยมภาพภาพภาพลงแล้ว ลงคลองคือเก่า อุ้ย
เอ้ย
เรียบร้อย บังที่สองก็ถือว่าไปเลยสวยงาม
นะครับ
สุดยอดเลยทีเดียว
เจนต้องมีคลิปสอนนะครับไปเฮ็ดไปต่อยอดได้นะครับผมบ่ปิดสูตรครับเปิดเผยทุกอย่างครับผม
อ่าบางทีถามเป็นไรที่ขึ้นบ่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์เดียน
เริ่มมั่นใจเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ นี่ครับ
อ่าสวยงามเลยทีเดียวสองบังพี่น้อง บังที่สามเกี่ยวดีองศาดีสปีดดี สามสองหนึ่ง ไป เกลียวดีองศาดีสปีดีสามสองหนึ่งไป ไปแล้วพี่น้องสวยงามเลยทีเดียว โอ้ย สุดยอด อู้ลงเลยพี่น้องเดี๋ยวพับพับลงไปแล้ว
นี่ครับ มาแล้วติดตกคลองบ่ครับตกคลองบ่
เยียบตก ปุ้ม
บุ๋มว้า
ตกคว้างเรื่องพุ่นควนหอม สุดยอดเลยทีเดียว
อันนี้ไม่ได้เฮ็ดแบบเป็นสูตรหัวระเบิดนะครับ อันนี้เป็นสูตรจุด
อ่ะเป็นไงเชียน
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับผม อี พี นี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซียนตองน้ำเด้อครับผม จะไปพบพ้อกันใน อี พี หน้าครับสิไปเฮ็ดหยังกันต่อครับผมสวัสดีครับ